ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นผีแม่นาค ตอนแรกอะไม่กลัวหรอกเห็นเขาเดินมาเขาเดินมาแล้วก็ว่าผีปกติ ว่าผีธรรมดานะเราก็ว่าไม่กลัวหรอกทีนี้ก็เขามาบอกว่า
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะ
เป็นผีแม่นาคเราก็เลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้มาที่ พี่เนงนะครับหลวงปู่สวงถ้ำพี่เนงพี่นาง นะครับ
ไอ้ที่เขามาลอกคราบ
อันนี้กำลังดูว่างูยังอยู่ไหม งูขึ้นมาบ่อย
มาเพิ่ง เมื่อวานเห็นอยู่ก็เลย
สวัสดีครับพี่เนงสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับงวดนี้มาตามพี่เนงอีกรอบหนึ่งครับเจ้าของถ้ำ
ครับ
นะครับวันนี้มาตามความฝัน ฝันดีหรือยังครับงวดนี้
ก็ฝันดีอยู่
ครับฝัน
วันนี้
ครับ
ก็ฝันว่า เห็นผี ผีเขาบอกว่าเขาเป็นผีแม่นาค เห็นผีแม่นาคเขาบอกว่าเป็นผีแม่นาคทีนี้ทางนี้ก็กลัว
โอเค
กลัววิ่งวิ่งไปขึ้นบ้านของน้า ที่บ้านน่ะ วิ่งไปขึ้น บ้านเขา แล้วมีเด็ก เด็กนะ มันวิ่งขึ้นบันไดไปเด็กเกาะแขนขึ้นไปคนหนึ่ง เกาะแขน เด็ก
อืม
ก็ว่าทางนี้ก็ตีถ้าตีเป็นเลขจริงๆมันก็เยอะอันนี้ตีแบบคร่าวๆเอาก่อน
ครับ
ตีก็ว่าหน้าก็หนึ่งเงี้ย นี่ก็เลขที่เขา9ตัวเดียว ก็ว่า19
ครับ
ก็ว่าเด็ก คนงานนะงาก็5อะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
ก็ตีเป็น5คนงา เด็กขึ้นเด็กเกาะมือไปคนหนึ่ง ก็ตีเป็น5ก็จะเป็นเลขตัวนี้เลย เป็น5 519
519
ครับ
519
สองตัวไม่มีมีตัวเดียว
ครับก็ตัดเล่นเอา ถ้าตัดก็เป็น19อะไรเงี้ย 91
เอาเขียน19 ให้ FC สักตัวหนึ่ง
ครับ
ก็
ก็ได้เพื่อเป็น
FC ตัดก็เป็น
ครับ
เลขตัวเดียวนะครับ
5159
ครับก็ตัดอยู่ประมาณนั้น
ก็ 19
ก็เขียนครับ15 19อะไรเงี้ยก็ตัด เอา
ครับ
ก็ฝัน
เลขไม่เยอะนะครับเลขตัวเดียววงกลมตัดเอาแล้วก็
ครับ
สามตัวตัวเดียว
ทุกคน
ครับ
สามตัวหางเดียวแล้วมาตัดเป็น
ครับก็ตัดเอา
สองตัวเนาะ
ครับ
ครับ
ฟันที่นี่บ่
ฝันอยู่นี่แหละฝัน นอนคืนวันที่17หรือ18เนี่ย17
ครับ
17นะ16นะคืน16ตอน
หวยออกแล้ว
หวยออก ครับหวยออกแล้วก็ฝัน ว่าถ้าฝันจะได้เลขมันจะฝันหวยออกแล้วก็ได้เลย
ได้เลยของฟันตัวงวด
ฝัน ครับฝันทั้งหมดเลย
จะแม่น ครับ
จะฝันแบบนี้ ก็ฝัน ก็ยังงูแต่แล้วก็ฝันแต่ว่าตีเลขไม่ออก ตีเลขไม่ได้ ก็ฝันว่า ฉุนเพื่อนนะฉุนไอ้น้องๆนะมันชื่อตั้มก็ว่าเป็นเลขล่างแต่ว่าตั้มกับเลขเตรียมนะเพราะว่า
ตาม
ครับ
ตามเลขเตียบเลขล่าง
แต่ถ้าทีนี้มาฉุนมากฉุนก็ ไม่ได้ตีว่า00เนาะ
ครับ
ว่าตีเป็น14ว่าไปกินตับอยู่สี่แยก ตีเป็น 14 ก็ไม่ถูก
แสดงงวดที่แล้วถ้าฝันตีเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แห้งก็ได้ไงได้คุยอยู่
ศูนย์แห้ง ฉุนแห้ง
ศูนย์
เราก็คุยอยู่ว่าศูนย์
ครับ
ศูนย์ก็โมคือศูนย์
แห้งนะครับ
ยังพูดอยู่ว่า
ศูนย์ อืม
ฉุนแห้งฉุนมากเลย ฉุนจนขึ้นมาใส่มาสองคันนะเซ็นเข็นออกมา
ครับ แล้วใครจะรู้ว่าเลขจะศูนย์
<laughs> 00
จะมาแบบนี้เนาะครับ
ฝันว่าโกรธหรือว่าโมโหเนาะภาษาอีสานก็จะเป็นเรียกว่าศูนย์
00 ครับ ฉุน ครับศูนย์
ศูนย์แห้งอะไรแบบนี้
แห้ง ศูนย์แห้ง
ศูนย์แห้ง
ศูนย์แห้งศูนย์ลาย
ครับ
แต่ว่าเราก็แปลไปแหละเนาะงวด
แปลไม่เป็น
ครับ
ที่แล้วเนาะแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะออกสองตัว
มันจะออกแบบนี้
เนาะ
ก็งวดนี้ก็ฝันนี่แหละฝันก็นอน
แม่นาค
ฝันว่า
ผี
เป็นเห็นผีเป็นผีผู้หญิงแต่เขาบอกว่าเขาเป็นผีแม่นาค
ครับ
อะไรเงี้ยนะ ทางนี้ก็กลัวก็วิ่งวิ่งขึ้นบันนาวิ่งขึ้นไปแอบอยู่ข้างประตู
อืม
ข้างประตู ก็แอบไปแอบอยู่ แต่ว่าตอนวิ่งขึ้นนะมีเด็ก เด็กทางนี้ก็ตีเป็นคนงานนะคนงางาก็ห้าอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
คนงา
อืม
ขึ้นเกาะแขนไปคนหนึ่ง
งานนี้ภาษาเขมรเราแปลว่า
ครับเป็นภาษาเขมร
แปลว่าเด็ก
ครับ
เด็ก
อืม
อันนี้จากนี้จะตีเป็นคนงา
อืม
ตีเป็นห้าก็นาคก็หนึ่งเงี้ยนะนาคก็หนึ่งก็
งา
ไอ้บ้านเลขที่เขา9ตัวเดียว ก็ไปแอบอยู่หน้าประตูของบ้านเขา
อื
บ้านนาน
ม
ทางขึ้นประตู เพราะบ้านเขาสองชั้นขึ้นไปชั้นสองก็เลขก็อาจจะตีเป็นเลขบน มากกว่า เพราะว่า
ครับ
ขึ้นบันไดไปข้างบน
ขึ้นคือไปข้างบน
ครับขึ้นไปข้างบน
ขึ้นข้างบนเนาะ
ครับหรือว่าขึ้นหนึ่งแต้มอะไรเงี้ย
อืม
เลข
อืม
มันตีได้หลายอย่าง
ครับ
เพราะว่าเลขขึ้นบันไดวิ่งวิ่งขึ้นบันได วิ่งวิ่งหนีผี เพราะว่าผีเขาว่าผู้หญิงผีเป็นผีแม่นาคอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็กลัวในความฝัน เอาวิ่งขึ้นบันได ขึ้นไปก็มีเด็กมีคนงาตัวเล็กเนี่ยเกาะในแขนขึ้นไป แล้วก็บอกว่าแอบอยู่นี่แหละแอบอยู่นี่แหละกลัวผีแม่นาค
อืม
พูดเป็นภาษาเขมรนะ
ครับ
พูด
ก็เลยเป็นที่มาของเลข
ครับ
519
ครับ
นะครับก็แปลมาจากความฝัน
แปลมาก็จากความฝัน
เนาะ หรือใครจะแปลไปอย่างอื่นก็แล้วแต่เนาะ
ครับก็แล้วแต่เพราะว่าพิจารณาความฝันเอาว่าตี
ลองดู ครับ
บางคนก็ตีอย่างหนึ่ง
ครับ
ตีอย่างหนึ่งผมก็ตีเลขไม่ค่อยเก่งอันนี้ก็ตีเอา
ครับ
เพราะว่าบางครั้งก็ตีเขาตีเป็นเด็กอย่างเงี้ยนะตีอย่างหนึ่ง ผีแม่นาคนาคก็มาหนึ่งแล้วนาค
ครับ
อืม
นาคก็หนึ่งอย่างเงี้ยนะนาคกันหนึ่งแต่บ้านเลขที่เขา9ตัวเดียว
นาคกันหนึ่งแล้ว
ครับ
เป็นบ้านเลขที่9ตัวเดียวก็เลยตีเป็น9
ครับ
มันเป็น19 19 91อะไรเงี้ย
519เนี่ย พี่แนงพอจะมีที่ชอบที่สุดสักคู่หนึ่งไหมเผื่อว่าใครอยากจะไป
ก็ ถ้าชอบสุดผมชอบเป็น19
พิเศษ 19
หนึ่ง
ครับ
เนาะลองวงกลมให้
เก้า
ครับก็
สักนิดนึงเผื่อว่า
เขียนเพิ่ม
ถ้า
ใครงบ
สักตัวหนึ่ง
เขียนเพิ่มก็ถ้าผมชอบก็ชอบอยู่ประมาณ1991อะไรเงี้ยนะก็
น้อยเนาะ สักคู่หนึ่งนะครับ
เอา 19
เขียนเป็น 19เนาะ
พอแล้วครับกลับเอาเอง
อืม
FC
ตัดเล่นกับ
วงกลม 19
19 ที่ชอบที่สุด
ครับชอบสุด
แต่อย่าลืมกลับเนาะ
ครับ
เก้าเป็นหกนี่เนาะ
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า519นี่อย่าลืมเป็น516ด้วย
ครับ
เนาะเผื่อมัน
อืม
เพราะว่า
กลับหัว
ครับเพราะว่าเลขเนี่ยเพราะว่าฝันว่าขึ้นบันไดบางทีมันก็ขึ้นเป็นหนึ่งแต้ม
ครับ
ครับ
ขึ้นหนึ่งแต้มเออใช่ขึ้นเลขขึ้น
อะไรเงี้ย ครับ ถ้าเก้าเนี่ยขึ้นมาก็จะเป็นศูนย์เลยทันทีเลย
ครับ
ครับ
อืม
นั่นแหละมันก็จะเป็นศูนย์ก็ถ้าตีถ้าเลขสามตัวก็จะเอาศูนย์ไม่เอาห้าก็ได้เอา019อะไรเงี้ย091อะไร
019 091เนาะ
ครับ
ครับถ้าขึ้นนะ ถ้าขึ้นมาก็จะเป็นศูนย์
ขึ้นจากเก้ามาก็อาจจะเป็นศูนย์
ใช่เพราะว่าตีเป็นเลขขึ้นบางคนก็จะขึ้นบันไดนี่เขาจะตีเป็นเลขขึ้นขึ้นไปหนึ่งแต้ม
อืม ครับ
ครับ
อาจจะขึ้นไปหนึ่งแต้มหรือว่าเป็นเลขบนอย่างเงี้ยนะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็จะตีเป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งสามตัว
เลข สามตัวบนแบบนี้เนาะ
ครับ
ครับ มาสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง
อืม
บางคนก็ตีเป็น หกอย่างเงี้ยเก้าก็เป็นหกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นกลับหัวออกมา
ครับ
ครับอ่ะก่อนจะจบ ถ้ำเป็นไงบ้างพี่เหน่งถามเรื่องถ้ำก่อนตอนนี้ถ้ำ
ก็ ออกพรรษาก็ออกพรรษาแล้วก็
เคย
คุยกันอยู่ว่าให้มันฝนมันแรงๆก่อนจะเข้าอยู่เข้าไปในถ้ำ เพราะว่าไม่ได้เข้ามาปีกว่าแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วก็จะเข้าอยู่รอบเดียว รอบนี้ก็มาฝนมันตกชุ่มก็ยังไม่ได้เข้าเพราะว่าออกพรรษาแล้วน่าจะเขาออกไปออกแล้วล่ะออกพรรษาเปิดแล้วล่ะถ้ำ
ถ้าเปิดแสดงว่าเลขก็จะเปิดเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเข้าไปปุ๊บเลขก็จะตรงมากเลย
ครับ
เลขแม่นเกือบทุกงวดด้วยแต่ถ้าเราเข้าไป
แม่นครับ
คือไปในถ้ำแล้วไปอธิษฐานจิตบอก
ครับ
เรามาขอเลข
ก็วันนี้ก็ยังคุยกันอยู่ว่าวันนี้
อยากเข้าวันพระ
วันพระจะมาถือศีลอยู่นี่จะมานอนข้างบนจะมานั่งสมาธิอยู่ข้างบนนี้
ครับ
เพราะว่าวันพระวันนี้ก็ยังคุยกันเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดด้วย
อ๋อ
ครับ
ไม่ได้กรีดยางวันนี้ ก็
อ๋อ
อืม
คุยกันอยู่ว่า เย็นๆก็เราจะอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาอยู่นี่เลยอยู่ใครอยู่มันต่างคนก็ต่างอยู่ต่างคนก็ คุยปิดวาจากันไม่คุยกันอะไรนี้
ครับ
ให้ข้ามคืน ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 4-5 โมงอะไรเงี้ยก็เริ่ม ทีก็ทุ่มหนึ่งทีก็ 4-5 โมง ก็ทุกครั้งก็วันพระก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำ
ทุกวันพระแล้ว
ครับวันพระมันก็จะขึ้นมานั่งสมาธิ ถึงว่าไม่ได้อยู่นี่อยู่บ้านก็ไปนั่งสมาธิ
ครับ
ครับวันนี้ก็นั่งอยู่ทุกวัน ก็นั่งอยู่วันละเล็กวันละน้อย
อ่ะโอเครบกวนพี่แนงโชว์ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ โชว์ก่อนจบครับ
ก็เป็นแนวทางเลขความฝันเนาะที่แปลออกมา
ครับผม
ส่วนใครจะแปลเป็นอย่างอื่นก็ลองดูเนาะ
ครับก็
ครับเป็น
ฟังความฝันด้วยแล้วก็เอาไปตีเลขเอา
ครับ
ค่ะ
ความฝันของผม
วันที่1พฤศจิกายนเด้อ FC บอกว่าไม่มีวันที่อย่าว่ากันนะครับ
ครับ ครับ
วันที่1 พฤศจิกายน 2567ครับ
ครับ 1 พฤศจิกายน
ครับ
67นะทุกคน
อืม
67ครับ
519
519
ครับ
นะครับหรือ
ถ้าชอบคอมเมนต์ด้วยเด้อ
ถ้า
516
ถ้า
ก็ได้
ถ้าจะจับคู่สอง
นะครับ
ใครชอบเลขนี้
ตัวก็ให้ FC จับเอาเนาะ
ครับ
ก็คอม
เผื่อเนาะ
ชอบสุดคือ19เนาะ
เมนต์เอา
อืม
ครับผมชอบ19
อืม
19อย่าลืม
เพราะว่า
อืม
16ด้วย
ถ้าใครจะตีความฝันถ้าแทนพี่แนงก็ตีได้นะครับ
ครับ
ฝัน อีกรอบหนึ่งเพื่อ FC จะไปตีเอานะครับตีแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยเด้อ FC นะครับ ฝันว่า เห็นผีแม่นาค
ครับ ผีเป็นผู้หญิงนะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นผีแม่นาค ตอนแรกอะไม่กลัวหรอก เห็นเขาเดินมา เขาเดินมาแล้วก็ว่าผีปกติ ว่าผีธรรมดานะ เราก็ว่าไม่กลัวหรอก ทีนี้ก็เขามาบอกว่าเป็นผีแม่นาค เราก็เลยวิ่งขึ้นบ้านไป ไปแอบอยู่ ไม่ให้เขาเห็นอะไรเงี้ยนะ ผีแม่นาค ตกใจว่ากลัวอะไรเงี้ย ก็วิ่งขึ้นบันไดขึ้นไป ขึ้นบันไดไปแอบอยู่ข้างประตู เพราะว่าบ้านเขาจะเป็นประตูทางเข้า เป็นประตูเปิดเข้าข้างบน
ครับผม
ครับ โอเค ขอบคุณพี่แนงมากๆ นะครับ
สวัสดีครับ
FC นะครับ ถ้าชอบคลิปเลขนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กำลังใจกันด้วยนะ เป็นความฝันนะครับ
ของพี่แนง
พี่แนงนะครับ
ก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างฝันแม่น ซึ่งงวดที่แล้วนี่ก็ฝันว่า
ศูนย์
โมโห หรือว่า
ศูนย์
ถ้าเป็นภาษาอีสาน
นะครับ ฝันแม่นนะครับ ทุกคนนะครับ
ก็ปรากฏว่าศูนย์มาจริงๆ
ก็รอลุ้นนะครับ งวดนี้ว่าจะได้ตัวไหนนะครับ ทุกคน
ใช้วิจารณญาณ
กดติดตามเยอะๆ ด้วยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวตามให้ทุกงวดนะครับ
ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็
อย่าลำลากันไปสาธุ
ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศในถ้ำเนาะ
สาธุ
เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไปรับชม ก็ให้คอมเมนต์รอไว้ก่อนนะครับ
คอมเมนต์รออยากเข้าถ้ำมาได้เลย FC นะครับ เดี๋ยวจะมีการเข้าถ้ำอยู่ไม่รู้วันไหนนะครับ คอมเมนต์รอก่อนนะครับ รออยากดูเลขข้างในถ้ำ คือช่วงออกพรรษาแอดจะเข้าไปในถ้ำแล้วจะไปดูตัวเลขข้างในถ้ำว่าเลขในถ้ำมันเป็นเลขตัวไหนนะครับ โอเค
ที่แปลมา
คอมเมนต์รอนะครับทุกคน ลำลากันไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคน